ของหายากในโลก ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสมมุติว่ามหาปฐพีอันใหญ่หลวงนี้ มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันทั้งหมด บุรุษคนหนึ่งทิ้งแอกซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตก ลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออก ลมทิศเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ ลมทิศใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนือ อยู่ดังนี้ ในน้ำนั้นมีเต่าตัวหนึ่งตาบอด ล่วงไปร้อยร้อยปี มันจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งหนึ่ง
ลองดูย่อหน้าแรกนะพุทธเจ้าตรัสว่าอะไร ถ้าสมมุติมหาปฐพีอันยิ่งใหญ่ มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันหมดท่านมองไปที่ทะเลนะไม่ต้องดูตอนนี้ก็ได้ท่านเห็นอยู่แล้วล่ะ ทะเล แต่อุปมานี้ของพระพุทธเจ้าบอกว่าอะไร แม้แต่พื้นดินที่เราอยู่เนี่ยก็ให้กลายเป็นน้ำไปให้หมด นะในบรรทัดแรกท่านดูดีๆมหาปฐพีอันใหญ่หลวงนี้มีน้ำท่วมถึงกันให้หมดเลย ทำไมล่ะ บุรุษคนหนึ่งทิ้งแอกไม้ไผ่ ซึ่งเจาะรูไว้ท่านนึกถึงกระบอกข้าวหลามก็แล้วกันแล้วเจาะรูไว้รูนึง แล้วเขาก็โยนลงไปในน้ำทะเลนั้นน่ะนะ ลมตะวันออกพัดไปทางตะวันตกตะวันตกพัดตะวันออกก็คือ ลมก็พัดไอ้กระบอกเนี่ยลอยไปโดยอิสระ นึกภาพออกนะ ทำไมอ่ะ หนึ่ง ให้ผืนน้ำเนี่ยใหญ่มโหฬารเลย ใหญ่กว่าเดิมอีก ดูเงื่อนไขที่พระพุทธเจ้าค่อยๆใส่นะ ให้น้ำเนี่ยเต็มไปหมด ไม้ไผ่เจาะรูเล็กๆโยนลงไป แล้วน้ำไอ้ลมก็พัดไปโดยอิสระ นั่นแสดงว่าไม้ไผ่ไอ้ จะลอยไปไม่มีประมาณเลย นี่คืออุปมาแล้วท่านบอกว่า ในน้ำนั้นมีเต่าตัวหนึ่ง ตัวเดียวนะ สาระก็คือว่าท่านจะบอกว่า เต่าเนี่ยถ้าโผล่ขึ้นมาแล้วหัวเสียบในกระบอกไม้ไผ่ โอกาสมีแค่ไหน แต่ไม่ใช่แค่นั้น เต่าเนี่ยท่านดูดีๆนะ แค่เต่าธรรมดาเนี่ยหัวเสียบเข้าไปในกระบอกอันเดียวที่น้ำเต็มไปหมดเนี่ยก็ยากแล้ว แต่ท่านบอกว่าเต่าเนี่ยตาบอดด้วย ไม่เห็นเลยว่าแอกอยู่ไหนทีนี้ แถมอีกข้อหนึ่งที่ท่านเพิ่มเงื่อนไขเข้าไป100 ปีขึ้นมาหายใจทีเดียว โอ้โห probability คือความน่าจะเป็นเนี่ยยิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นเวลาฟังอุปมาพระพุทธเจ้าเนี่ย ดูให้ออกนะ ไม่งั้นก็ฟัง ล้นหูไปงั้น โอ้ นี่เงื่อนไขที่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนี่แต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย มันยากสุดขั้วเลย
ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จะเป็นไปได้ไหม ที่เต่าตาบอด100 ปีจึงจะผุดขึ้นสักครั้งหนึ่ง จะพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้น ข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้พระเจ้าข้า ที่เต่าตาบอดนั้น100 ปีผุดขึ้นเพียงครั้งเดียว จะพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้น
เห็นด้วยนะ ยากมากละ เอาละงั้นเรามาดูกันว่าพุทธเจ้าต้องการจะสื่ออะไร
ภิกษุทั้งหลาย ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกัน ที่ใครๆจะพึงได้ความเป็นมนุษย์
เราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย พอท่านเกิดเป็นมนุษย์ท่านนึกว่าท่านเป็นมนุษย์เหรอ ท่านมีโอกาสได้อัตภาพเนี้ย ซึ่งได้มายากมาก ให้รู้ไว้ด้วยนะ ว่าอัตภาพอย่างเงี้ย ที่ถูกเรียกว่ามนุษย์เนี่ย ได้มาโดยยากมากมากอย่างที่พุทธเจ้ากำลังบอก ในการเดินทางในสังสารวัฏอันยาวนานนี้เนี่ย ผมเคยยกตัวอย่างให้คนฟังเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพ ให้เอาข้าวสารมา2 กระสอบ แล้วเอาเม็ดข้าวเนี่ยเรียงต่อกันเป็นเส้น ให้หมด2 กระสอบนั้นเลย อุปมาเหมือนกับการเดินเม็ดข้าวสาร1 เม็ดเนี่ยแทน1 ชาติที่เราเกิดมาเนี่ย ท่านจะเห็นว่าเส้นทางการเดินทางของท่านเนี่ยยาวจน ไม่รู้จะกี่กิโล แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงเม็ดข้าวสารเม็ดสุดท้าย แต่ไม่ใช่เม็ดสุดท้ายนะที่เราเรียงมาทั้งหมดเนี่ยเรากำลังยืนอยู่ตรงเม็ดสุดท้าย แล้วเตรียมไว้อีก3 ไซโล เพื่อจะต่อไปอีกถ้าไม่จบกิจจบหน้าที่นะ อีก3 ไซโลก็ต่อกันไม่จบ เพราะสังสารวัฏนี้พุทธเจ้าบอกว่าเป็นวงกลมไม่มีจบ มันจะหมุนวนหมุนเวียนรีพีทไปไม่มีที่สิ้นสุดสัตว์โลกจะโง่จะโกรธจะโลภจะหลงแล้วก็โลภโกรธหลงโลภโกรธหลงโลภโกรธหลงกันอยู่อย่างเงี้ย โลภมากโลภมากอยากได้มากไปเป็นเปรตก็หล่นไปเป็นเปรต พอเป็นเปรตเปรตเปรตจนกระทั่งเอียนแล้วก็สมมุติเรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ได้เป็นมนุษย์ก็กลัวอีกไม่อยากจะกลับไปเป็นอีกแล้ว บางคนสังเกตไหมไม่กล้าทำผิด มันเพิ่งจะขึ้นมาไง ท่านไม่รู้ตัวแล้วก็ท่านระลึกชาติไม่ได้ แต่บางคนกลางลงมาเนี่ยก็รู้เหมือนกันพวกนี้ก็อาจจะลงมาจากภูมิ อะไรแล้วแต่ละนะ บางคนเรียบร้อยเป็นเทวดาเป็นพรหมกันลงมาเนี่ยเรียบร้อย ก็อยู่ไปอย่างนั้นน่ะ แล้วเดี๋ยว สมมติว่าท่านได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ดูนะตอนนี้ทุกคนแล้วถูกไหม ไม่มีนะภูมิอื่นมีไหม <laughs> พูดเล่นนะอาจารย์นะ มีเป็นขณะสังเกตไหมสมมติว่านั่งสมาธินะตอนนี้ภูมิมนุษย์นะ นึกถึงใครก็ตามแล้วเราแค้นมากเลย นั่งดูนั่งเงียบพลิ้มแต่ข้างในนี่เดือดปุดปุดปุดแค้นถูกไหม ตอนนั้นเนี่ยจิตเป็นสัตว์นรกแล้วนะ จิตเนี่ยเป็นสัตว์นรกแล้ว นั่งคิดไปถึงเรื่องอะไรก็ตามแล้วอยากได้อยากได้มีแต่ความโลภมีแต่อยากได้ตอนนั้นจิตเปรต คือความที่กายหยาบของมนุษย์เนี่ย <coughs> มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ในช่วงอายุของมันเพราะมันเป็นกายหยาบ เอาละถ้าสมมุติว่าผม เสก ให้กายของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตามจิตเลยเนี่ย เราอาจจะเห็นสังสารวัฏที่ชัดเจนเลยเอาละสมมติท่านนั่งแล้วท่านโกรธ ฟูขึ้นมาเลยนะเป็นคนข้างๆตกใจเลย มันเป็นสัตว์นรกสมมติว่ามีอย่างที่เขาเขียนมีถือตีศูนย์ นะไอ้มีเขาขึ้นมาตัวแดงๆนั่ง ตัวแดงโล่เลย เสร็จแล้วมันรู้ลมไปสักพักมันก็ค่อยๆร่างกายมันแดงๆกลับมาเป็นคน เดี๋ยวมันก็ อยากได้อะไรสักอย่าง เสื้อตัวใหม่กางเกงตัวใหม่รองเท้าตัวใหม่กระเป๋าคู่อันนั้น สักพักมันเริ่มยาว หัวอันนี้เป็นเปรตอีกแล้ว นะ ก็ค่อยๆยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นนะสูงขึ้นสูงขึ้น เพื่อนๆนั่ง <laughs> เห็นนี่เดี๋ยวก็ตัวแดงมั่งเดี๋ยวก็ยาวมั่ง แล้วนั่ง ก็ลงไป หมอบเป็นแมวเลยทีนี้นะ แมว <laughs> ทาสแมวเขาบอกทาสแมวก็นอน นอนหวดอย่างนั้น แมวก็นอนไม่รู้เรื่อง ก็ฝึกจะเป็นเกิดไปเป็นแมวแล้วทีนี้ เอาแมวก็ดีสิอาจารย์ ก็ดี <laughs> มันไม่ใช่ไม่ดีมันก็ดีของมันล่ะไปถามมันเนี่ยมันอยากเป็นมนุษย์ไหม ไม่อยาก แล้วท่านอยากเป็นแมวไหม ต่อให้จะรักแค่ไหนไปเป็นแมวเอาไหม เป็นเดรัจถ้าบอกเป็นแมวก็ไม่แน่อาจจะอยากไปเป็นเดรัจฉานเอาไหมโอ้โหพอเลยเลิก คำนี้เลยเหรอ ใช่ดิ ไปเป็นเดรัจฉานไหมล่ะ สังสารวัฏนี่น่ากลัวนะ แต่มันน่ากลัวกว่าที่เราคิด ท่านรู้ไหม วันนี้ท่านเป็นอย่างนี้ท่านอยากจะเป็นอย่างอื่นไหม แล้วรู้ไหมถ้าวันไหนท่านไปเป็นแมวเป็นหมาเป็นไส้เดือนเป็นกิ้งกือเป็นหนอนที่อยู่ในถังส้วมจริงๆอ่ะ ท่านจะยินดีพอใจกับอัตภาพนั้นรู้ไหม นี่แหละคือพิษโทษภัยของอุปาทานขันธ์ล่ะ เมื่อท่านเป็นอะไรท่านจะยึดถือตรงนั้นเลย ทีนี้เมื่อเกิดการยึดถือหนอนยึดถือตัวเองว่าตัวเองอยู่ดีมีความสุขมีขี้กินทุกวันเนี่ย ไม่เห็นต้องออกไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS เลยแม่งกินมันเดี๋ยวก็หล่นตุ๊บหล่นตุ๊บลงมาแล้วมันก็นั่งกินกันอยู่พาราดอนภาพนั่นน่ะ รู้ไหมว่ามันจะไม่อยากไปอยู่ภูมิอื่น ทั้งที่มนุษย์ไปบอกว่ามึงโสโครก มันก็หันมามองหน้า กูว่ามึงก็ไม่ต่าง เพราะฉะนั้นเห็นยัง สังสารวัฏนี้น่ากลัวกว่าที่เราคิด เพราะเมื่อไหร่ไปเป็นอะไร ท่านรู้ไหมว่าสัตว์นรกกลัวตาย ทั้งที่เดือดเนื้อร้อนใจทั้งภูมิ วิ่งหนีแต่สิ่ง ถ้ามันมีโจรจริงๆที่มันจะมาตามฆ่าท่านจริงๆเนี่ย พาตัวไปลักค่าไถ่ลัก เรียกค่าไถ่แล้วที่บ้านท่าน ตอบช้าเนี่ยแล้วมันก็ค่อยๆทรมานจนตายเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าท่านจะกลัวขนาดไหนตอนนั้นน่ะ เวลาท่านอ่านข่าวเนี่ยอย่านึกว่าข่าวมันแค่นั้นนะ ถ้าท่านเห็นความจริงในทุกวินาทีก่อนที่คนคนนั้นจะถูกฆ่าตายเนี่ย ไม่ว่าจะคดีข่มขืนหรืออะไรก็ตามเนี่ยทุกวินาทีละเลียดเข้าไปเถอะคนคนนั้นจะกลัวสุดขีด จะกลัวสุดขีดก่อนที่จะขาดใจตายอ่ะ ในใจก็ยังคิดว่า ฉันจะทำยังไงฉันจะรอดคือมันกลัวสุดขีดจะสุดขีดความเป็นมนุษย์น่ะก่อนที่จะขาดใจตายอ่ะ ก่อนที่จะถูกทรมานจนตายก่อนที่ถูกข่มขืนจนตายแล้วก็ถูกฆ่า ไอ้หั่นศพไม่ต้องไปกลัวหรอกเพราะตอนนั้นไม่รู้สึกตัวแล้ว แต่วินาทีก่อนตายนี่สิ มันจะเอาไม่อยู่ไง มันจะกลัวขนหัวลุกนั่นแหละคือภูมิของสัตว์นรกล่ะ แล้วทุกสัตว์นรกทุกตัวทุกตนเนี่ยกลัวตาย ผมเคยนั่งดู สัตว์นรกทำไมกลัวตายวะ กูว่ามึงน่าจะตายไป มันจะได้เปลี่ยนภพภูมิซะ ไม่ว่า มันจะลำบากมันจะทุกข์เศร้าแค่ไหนไม่มีใครอยากตาย นอกจากโมหะเข้าครอบจริงๆที่มันฆ่าตัวตายกันนะ ไอ้นั่นไปเจอของที่แสบกว่าที่กำลังเป็นอยู่ พวกนั้นไปเจอแสบยิ่งกว่าที่เจอเป็นอยู่ แต่นั่นมันประคองจิตไว้ไม่อยู่แล้วนะ ด้วยอกุศลที่ทำมาไว้ก็เอาละมันก็เรื่องเขาละใครจะเป็นยังไง แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ภูมิแต่ละภูมิที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่เนี่ย ท่านสังเกตถ้าท่านนั่งสมาธินะแล้วอยู่กับลมหายใจได้ครึ่งชั่วโมง เห็นไหมว่าภูมิของท่านเนี่ย จะนิ่งและ stable ไม่ใช่ตกต่ำเลย ไม่ได้ต่ำเลย การต่ำคือเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลง เดี๋ยวก็เผลอเดี๋ยวก็เหม่อ ซึ่งนั่นเป็นการที่จิตอ่อนแอแล้วก็ล่วงลงไปอยู่ในภูมิต่ำๆหงอยๆซึมๆเศร้าๆพวกนั้นอสุรกายหมดนะตายเมื่อไหร่ละลงต่ำเลยล่ะ เพราะฉะนั้น cheer up จิตขึ้นมา cheer up จิตขึ้นมา อย่าปล่อยให้มันจมดิ่งตกลงไป รู้ลมหายใจเนี่ยง่ายนิดเดียว รู้ลมหายใจมันกลับมามันจะไม่เผลอไม่เหม่อไม่หลง ดังนั้น31ภพภูมิเนี่ย ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนแปลงได้เลยในกายนี้นะ ไม่ต้องไปงงเลยชาติหน้าจริงเหรออาจารย์ แหมถ้ามันเปลี่ยนได้ตอนนี้นะ ถ้าตอนนี้มันยังเปลี่ยนไม่ต้องห่วงหรอก ไปแน่ ทีนี้ถ้าเนื่องจากกายหยาบเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ มันเปลี่ยนไม่ได้ จิตใจมันเปลี่ยนแต่กายหยาบเนี่ยมันล็อกเอาไว้ แต่มันแสดงออก สมมติท่านโกรธมากๆเนี่ยโมโหใครมากๆหน้าแดงไหม ถ้าปล่อยให้มันเปลี่ยนได้เนี่ย มันออกเลยนะ มันเป็นสัตว์นรกไปเลยนะ แต่นี่มันออกไม่ได้ไง มันถึงได้เบ่งออกมาจนหน้าเนื้อแดงมือไม้สั่น โกรธแค้น เนี่ย มันอยากจะระเบิดออกมาเต็มทีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าตายตอนนั้นมันจะไปที่ที่มันต้องไปเลยล่ะ จิต ประคองตั้งจิตไว้ก็แล้วกันนะ ที่เราฝึกเนี่ยเอาละ พูดถึงความเป็นมนุษย์ซะยาวเลย นี่คือความไม่ใช่มนุษย์ทีนี้พุทธเจ้าบอกว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยได้ยากขนาดไหนเต่าตาบอดหัวจะเสียบเข้าไปในกระบอก จะได้รู้ไว้ด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ๆก็ได้มา ท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้นที่ผมบอกเห็นคนแก่ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่เป็นคนแก่นะ
ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกัน ที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะเกิดขึ้นในโลก
เอาละเรากลับมาดูเมล็ดข้าวสารที่ผมให้เรียงไป2กระสอบนะ นั่นคือสังสารวัฏที่เราวนเวียนมาไม่ต้องเยอะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาแล้วเท่าที่เราพอจะนับได้นะ25พระองค์จนถึง พระโคตมะวันนี้นะ เมื่อ 2,500 ปีที่แล้วด้วยนะไม่ใช่วันนี้ด้วย ผมให้ดึง เมล็ด ข้าวสารเนี่ยออกมา25เม็ดเฉลี่ยเอาเองก็ได้ ในระยะทาง2กิโลท่านดึงเมล็ดข้าวสารออกมา25เมล็ด แล้วพ่นสีเขียว แล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ ทีนี้คงมองไม่เห็นนะ ให้ขึ้นโดรนหรือขึ้นไปบนหอคอยแล้วมองกลับลงมา นั่นคือช่วงเวลาที่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ท่านจะเริ่มผงะแล้วนะ เฮ้ย พูดเล่นนะ มีแค่นี้เหรอ พระเจ้าไม่เคยพูดเล่นนะ
ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกัน ที่ธรรมวินัย อันตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองไปทั่วโลก
นี่ก็ยิ่งยากเข้าไปอีก25เมล็ดที่เราดึงออกมาเนี่ยว่าเป็นภพชาติของพระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้เนี่ย ถ้าเรามาตัดดูตอนท้ายนะ เราอยู่ตรงปลายสุดของข้าวสาร สมมุติว่า 2,500 ปีเนี่ย เรามาเฉลี่ย100 ปีเนี่ย ต้องถอยหลังกลับไป25เม็ด แล้วเอาสีเขียวของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้วาง พระองค์ปรินิพพานไป10ชาติที่แล้ว ของความเป็นมนุษย์ งานนี้ฟลุกจริงๆที่ยังมีพุทธศาสนาอยู่ ท่านรู้ไหมว่าพระสารีบุตรเนี่ยเคยทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ศาสนาเนี่ย ทำไม พระพุทธเจ้าบางพระองค์ ศาสนาถึงได้จบลงในวันที่พระองค์ปรินิพพาน ทำไมบางพระองค์ศาสนายังคงอยู่ต่อไป หลังจากปรินิพพานแล้ว พระเจ้าก็บอกว่า สารีบุตร ปัญญาการตรัสรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เข้าใจได้ยากมาก พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยบางพระองค์เนี่ย ต้องยอมรับเลยว่ามีความขวนขวายน้อย คือเนื่องจากว่าธรรมเนี่ยเป็นเรื่องลึกล้ำเกินกว่ามนุษย์จะตริตรึกถึง แค่พูดถึงสภาพ ที่เราหลงในตัวตนอะไรมันไม่มีคนรู้เรื่องคนมีตัวตนมันคิดไม่ออกหรอกว่าความทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นมาจาก ตัวเราเองที่คิดว่ามีเราเนี่ย มันฟังก็ไม่รู้เรื่องแล้วอะ เนื่องจากพอท่านขวนขวายน้อยปุ๊บเนี่ย การที่จะ ให้เกิดขึ้น อย่างกลมเกลียวแน่นเหนียวเนี่ยหลังจากที่พระองค์จบไปแล้วเนี่ยปรินิพพานไปแล้วเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยากมาก เพราะคนจากร้อยพ่อพันแม่ที่จะมารวมกันเนี่ย แล้วก็ผลักดันเดินต่อไปเนี่ยมันยากมากนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ที่เรายังคงได้ศึกษาอริยมรรคมีองค์8ได้ยินได้ฟังอยู่เนี่ย มัน ผมอยากจะใช้คำว่ามันยิ่งกว่า Big Bonus นะ แต่ก็ต้อง จะบอกว่ากราบขอบพระคุณพระสารีบุตร เพราะว่าพระเจ้าบอกว่า เนื่องจากสาวกทุกคนเนี่ย ไปกันคนละทิศละทางหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน จะมีอยู่อย่างเดียวที่สามารถร้อย สาวกเอาไว้ได้ทั้งหมดก็คือ ปาติโมกข์ ศีล ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นมา ถ้าสาวกของเรายังคงสวดปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือน ศาสนาพุทธจะยังคงอยู่ต่อไป ซึ่งพระก็ยังสวดปาติโมกข์กันทุกกึ่งเดือน ก็คือทุก15 ค่ำ ท่านบอกว่าปาติโมกข์จะเหมือนกับด้ายที่ร้อยพวงมาลัยเอาไว้ พวงมาลัยจะเป็นดอกอะไรก็ตามแต่ปาติโมกข์จะร้อยพวงมาลัยเนี่ยไว้ทั้งหมด ไม่ว่าท่านจะไปที่อินเดียบังคลาเทศที่ไหนๆก็ตามบทสวดคือบทเดียวกันทั้งหมดทั้งโลก ศิษย์หลวงปู่หลวงพ่อที่นอร์เวย์ที่อังกฤษที่เยอรมันสวดบทเดียวกันหมดนะ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนายังคงอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เล่นกันคนละทิศละทางเนี่ย เมื่อนั้น ก็ใกล้วันที่จะจบละ ตอนนี้ยังคงมีอยู่ พระสารีบุตรก็เลยทูลพระเจ้าขอให้ช่วยบัญญัติปาติโมกข์ขึ้นมา ในวันนั้นนะ พระเจ้าบอกว่าสารีบุตร ตถาคตจะรู้เอง ว่าเมื่อไหร่ควรจะทำอะไร พระสารีบุตรก็พระอรหันต์นะก็ต้องเงียบแล้วถ้าพระเจ้าตรัสอย่างนี้ก็ต้องจบแล้ว เรารู้เองว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่ แต่ท่านก็บอกตอนนั้นวันที่พระสารีบุตรขอเนี่ยท่านก็บอกว่า สารีบุตร สาวกของเราทั้งหมด อย่างน้อยที่สุดก็เป็นพระโสดาบัน เป็นอริยบุคคลกันหมด เพราะฉะนั้นไม่มีใครต้องบอกให้เขาทำอะไร บุคคลเหล่านี้ไม่มีวันทำผิด บุคคลเหล่านี้มีแต่จะ จรรโลงพระพุทธศาสนาต่อไป ไม่ต้องมีใครไปบอก เขาจะทำออกมาจากข้างใน เพราะทั้งหมดนั่นคือลูกของตถาคต ไม่ต้องมีใครมากำกับไม่ต้องมีใครมาสอน พวกเขาจะทำทุกอย่างที่เขาทำได้กันอย่างเต็มศักยภาพ ไม่เคยเห็นแก่ตัว จะเร่งทำทุกอย่างเพื่อให้ดีที่สุด ก่อนที่ลมสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง ทีนี้เพราะฉะนั้นเพื่อท่านได้เห็นแล้วว่าสามอย่างเนี่ยยากมากที่จะเกิดขึ้นในโลก วันนั้นผู้เจ้าเทศกับภิกษุทั้งหมดที่สมมุติว่าผู้เจ้าอยู่นี่แล้วก็นั่นก็นั่งอยู่นี่ ท่านบอกว่าทีละอย่างละอย่างละอย่างถูกไหมตอนนี้ท่านศึกษามาทีละอย่างเข้าใจแล้ว แต่ช็อตเด็ดคืออะไรรู้ไหม สามอย่างที่หาได้ยากนั้นน่ะ ทุกคนได้หมดแล้ว
ภิกษุทั้งหลาย แต่ว่าบัดนี้ ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้ว ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะก็บังเกิดขึ้นในโลกแล้ว และธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว ก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงกระทำโยคกรรมเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับแห่งทุกข์ นี้หนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด
ของหายากทั้งหมดในโลกสามอย่าง พวกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้หมดแล้วนะ ถ้าท่านจะปล่อยมันทิ้งไป ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว โยคกรรมมันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่าสี่ข้อนี้คืออะไรครับ อริยสัจสี่ถูกไหม โยคกรรมคือการกระทำ อะไรครับที่จะทำให้เกิดรู้แจ้งอริยสัจสี่ อริยมรรคมีองค์8เนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าฝากไว้ โยคะกรรมอันเธอพึงกระทำ คืออริยมรรคมีองค์8เพื่อให้รู้ว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคืออะไร เธอจะได้รู้แจ้งอริยสัจขึ้นมา เอาละสำหรับการบรรยายบ่ายนี้นะก็คงพอแค่นี้ ท่านก็ใช้เวลาไป นั่งพักผ่อนเดินภาวนาอยู่กับลมหายใจอย่าปล่อยให้จิตใจเศร้าหมองตกต่ำ หรือปล่อยให้มันฟุ้งซ่านไปแบบไร้จุดหมายไม่มีค่าอะไรนะ ของหายาก3อย่างในโลกนี้ท่านได้แล้ว เกิดมาอีกทีลืมตาขึ้นมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ต่อให้เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าธรรมวินัยจะยังมีอยู่ไหม คำสอนจะยังมีอยู่ไหมหรือจะเกิดตาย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  แล้วก็หา แก่นสารในชีวิตไม่เจอ วิ่งไล่ล่าไขว่คว้าหาเงิน ซื้อความสุขจอมปลอมมาแล้วก็มันไม่เคยมีอะไรเลย ไม่เห็นได้ความสุขอะไรจริงๆเลย เชิญ